เลาถูกหมู่ลักเงิน
โอ้ถึกหมู่ลักเงินเรา
โดยสี่พัน
ครับ สี่พัน
โดย
อ๋อ ถึกหมู่ลักเงินสี่พัน อืม
แล้วเลาบ่เข้าเลย
เราก็ย่าเลย
โดย
โอ้ถึกหมู่ลักเงินน่ะย่าโรงเรียนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่กูสู่คนเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งอ่าลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel อ่าคือเก่าอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะ มาพบมาพ้อกับบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ที่อ่าบ้านดอนปะไดอ่าคือเก่าเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ว่าสิกลับแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าหลังจากอ่า มอบข้าวเครื่องของให้ทางแม่เนาะ ก็ได้มาพบน้องผู้หนึงพี่น้องเอ้ย อ่าบ่ฮู้ว่าชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นจังใดอ่าเห็นน้องผู้น้อยเพิ่นมากับผู้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามานั่งอยู่ห่มไม้นี่ก็เลย อ่าถามข่าวถามข่าวสัมภาษณ์เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยอ่ะสบายดีเนาะน้องล่ะ
สบายดี
อ่าสบายดียกมือไว้ล่ะ ยกมือสิ สองเบื้องเลย โดยสบายดีเนาะ อืมน้องดาชื่อจังใด
ชื่อสอย
ชื่อซอย
โดย
โอ้อายุจักปีแหละ
เจ็ด
เจ็ดปีเนาะ
โดย
โอ้
เจ็ดปีครึ่งนะ
เจ็ดปีครึ่ง
โดย
โอ้มีเจ็ดปีครึ่งพร้อมบ่
นี้
โอ้มีเนาะเออเจ็ดปีครึ่งพี่น้องเอ้ย พ่อแม่ได้สะอยู่ไส
แม่หลานอยู่เรือน
แม่เจ้าอยู่เฮือนบ่
โดย
เออพ่อเด้
พ่อ
โอ้พ่อเจ้าบอกกินนี่
โดย
พ่อชื่อได้ใดเนาะ
ชื่อพ่อสุข
พ่อสุก
โดย
แม่เด้
ชื่อแม่ทิง
แม่ทิ้ง
โดย
โดยพ่อแม่เจ้านี่ อ่าเฮ็ดเฮ็ดเวียกหยังคุมื้อนี่
มื้อ
เออเพิ่นเฮ็ดงานเฮ็ดการหยังเนาะ
ซอยไม้
พ่อเจ้าซอยไม้บ่
โดย
แม่เด้ซะ
แม่เลาอยู่เรือนเลาบ่ได้เฮ็ดหยัง
อยู่ อยู่เฮือนเนาะ
โดย
โดยน้อง
เลาเฮ็ดของกิน
อ่าน้องซอยนี่เข้าโรงเรียนฮอดปใดเด้
ป. หนึ่ง
ปหนึ่งบ่
โดย
โอ้ อ่าคุมื้อนี้ยังไปเรียนอยู่บ่คุมื้อนี้คือบ่ได้ไปบ่
เลาพักสงกรานต์
เพิ่นพักสงกรานต์บ่
โดย
มื้อใดเพิ่นสิเข้าโรงเรียนบัดนี้
ยังเหลืออีกสองมื้อ
ยังเหลืออีกสองมื้อ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าใช้สารอ่าอ่าเถียงไร่เถียงนาเจ้าเจ้าออกมานาบ่คือออกมาแบบใดนี่ บ่ได้อยู่เฮือนบ่
บ่ แม่หลานอยู่เรือนกับอ้าย
อยู่เฮือนกับอ้ายมีอ้ายอีกบ่
มี
อ๋ออ้ายเข้าโรงเรียนคือกันบ่
โดย
โอ้ อ้ายชื่อแนวใด
สัน
ชื่อซัน
โดย
โอ้ โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเป็นจังไดนะดินสงกรานต์ปีนี้ม่วนบ่น้องล่ะ
ม่วน
ม่วนเนาะ อืมน้องเพิ่นว่าม่วนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ากินข้าวกับหยังซะมื้อนี้
มื้อนี้
โดย
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ โอ้ไผเป็นคนไปหา
โดย แม่หลาน
แม่เนาะโอ้ เพิ่นพักสงกรานต์พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะอ่ายังเหลืออีกสองมื้อเพิ่นว่าโอ้ อ้ายอ้ายเจ้าเรียนเรียนห้องปใด
ป. สี่
โอ้ปสี่แล้วเนาะ อืม อ่าเจ้าอยู่ปหนึ่งนี่เขียนชื่อเจ้าของเป็นอยู่บ่
เป็น
เป็นเนาะโอ้เป็นแล้วพ่อชื่อพ่อชื่อแม่เป็นเบิดบ่
บ่ มีแต่อ้ายเป็น
มีแต่อ้ายเป็น
โดย
แต่ว่าเจ้านั่นเขียนชื่อเจ้าของได้แล้วเนาะ
โดย
โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ย อ่าอยู่เฮือนอยู่ซานเจ้ามาแต่โรงหำโรงเรียนนี่ อ่าซอยพ่อซอยแม่เฮ็ดหยังถ้าอยู่เฮือน
อยู่เรือน
แม่น
มาแหละ หลานก็เก็บเสื้อ
เก็บเสื้อ
โดย
อืม แบบอ่าซอยแม่แบบ อ่าล้างถ้วยล้างบวงนึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่บ่
หลานบ่ได้นึ่งข้าวหลานมีแต่ล้างถ้วย
ละ นี่แต่ล้างถ้วยเนาะ
โดย
อ่านึ่งข้าวนี่ยังยังบ่เป็นเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นยังบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เออเนาะ ก็ ถือว่าเพิ่นก็ อ่าเป็นเด็กที่ดีของพ่อของแม่พี่น้องเอ้ย อ่ามีแต่เจ้าในบ่ผู้น่ะผู้เดียวบ่ยังมีน้องอีกอยู่บ่
บ่
มีแต่เจ้ากับอ้ายเนาะ
โดย
อ๋อ
อ้ายใหญ่แล้ว
อ้ายใหญ่แล้วเนาะ
อ้ายสิบปี
เฮือน สิบปีแล้วเนาะ โอ้เฮือนซานเจ้าก็มีเรียบร้อยนามีอยู่บ่
นา
นาเจ้าเออ นาแบบนี้แหละนี่นาแบบนี้
นาก็มีได้
มีบ่ อื
โดย
ม โรงเรียนเจ้าอยู่โรงเรียนน่ะไปไกลบ่
บ่
ใกล้โรงเรียนบ่
แบบใกล้ร้านโซดา
อ๋อเจ้าไปโรงเรียนนี่ย่างไปบ่
ให้แม่ไปส่ง ส่งข้ามทาง
อ่า ให้แม่ไปส่งข้ามทาง
โดย
อ๋อโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย อ่า จั่งใดก็ขอให้น้องเพิ่นสู้ๆนะเนาะอ่าเรียนให้เก่งเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อืม กินข้าวกับแกงหน่อไม้เพิ่นว่าเนาะบ่เลิกโรงเรียนแล้วก็มากินข้าวอยู่เรือนพี่บ่
โดย
โอ
ตอน้เช้าก็กินข้าวเปียกอยู่โรงเรียน
โอ้ตอนเช้าไปกินข้าวเปียก
ถ้วยละพันหนึ่ง สองพันก็มี
ถ้วยเท่าไหร่นะ
ถ้วยละพันหนึ่งกับสองพัน
อ๋อถ้วยละพันก็มี
โดย
สองพันก็มี
โดย
แล้วแต่ผู้กินน้อยกินหลายเนาะ โอ
โดย
้ โดยโดยพี่น้องเอ้ยอืมบัดนี้อ่าแต่ละมื้อแม่ให้เงินไปโรงเรียนมื้อมื้อละจักพันบาท
สามพัน
สามพัน
โด
กินข้าวเปียกพันหนึ่ง
โดย
ยังเหลือสองพัน ซื้อหยังกินอยู่บ้านนี่
ซื้อขนม
ซื้อขนม แบบ
โดย
อ่าสมมุติว่าเราอยากน้ำอยากหยังได้ได้ซื้ออยู่บ่
ซื้อ
ได้ซื้อเนาะ
ในโรงเรียนก็มีน้ำละลา
เออเพิ่นให้กินน้ำละลาก็มีเพิ่นแบบโอ้กินนำโรงเรียนเนาะ
โดย โดย
อืมโดยโดยอันนี้คือเห็นทางน้องออกมานี่มาหยังมาแบบมา อ่ามานาไผมาดินนำไผ
มาเล่นนำบ่ลา
อยู่ไส
มาเล่นนำนางบัวลาย
หนองบัวลานี่บ่
โดย
โอ้หมู่เดียวกันบ่นี่
โดย
เออเข้าโรงเรียนกันบ่เพิ่นก็
บ่
เพิ่นบ่ได้เข้าบ่
บ่
อ๋อเพิ่นบ่ได้เข้า
เรา เราถึงหมู่หลักเงิน
ไผก็
เราถึงหมู่หลักเงิน
โอ้ถูกหมู่ลักเงินเลา
โดยสี่พัน
ครับ สี่พัน
โดย
อ๋อ ถูกหมู่ลักเงินสี่พัน อืม
แล้วเราบ่เข้าเลย
เลาก็ย้าเลย
โดย
โอ้ถูกหมู่ลักเงินน่ะย้าโรงเรียนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมเจ้าก็ระวังเด้อ
โดย
ถือเงินไปโรงเรียนหลายระวังหมู่ลักได้
ร้านใส่ธงเสื้อขาว
อืมเสื้อขาว โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะอืม ทางน้องเพิ่นก็ อ่า ได้เรื่องราวเรื่องการเรียนเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ก็ถือว่าทางน้องเพิ่นก็อ่า ก็บ่ได้ขาดเขินหยังพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีไร่มีนาเรือนชานอยู่ว่าซั่นเนาะ แต่ก็เห็นเพิ่นมานั่งอยู่นี่คือว่าว้าผู้ใดเด้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางน้องเพิ่นก็ว่ามาหา
โดย
อ่าดินนำหมู่บัวลาบ่เมื่อกี้นี่
โดย
อ๋อเป็นหมู่โรงเรียนสมัยเรียนนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแต่ว่าผู้
มาเล่นนำท้าวม่อนนำ
อ๋อถามม่อนนำ
โดย
อืมโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย อ่าเจ้ามากับพ่อเจ้านี่ขี่รถจักรมาบ่คือย่างมา
ขี่รถจักร
ขี่รถจักรเนาะ อืม โดยโดย เรือนเจ้าอยู่อยู่อยู่ทางไหน
ทางพู้น
เอ่อเรือนก่อบ่
โดย
เอ่อ รถจักรก็มีรถไถก็มีเนาะ
บ่มีรถไถ
รถไถ
รถไถอยู่บ้าน
รถไถบ่มี
อือ
รถไถอยู่บ้านไส
บ้านเซโปนพู้น
เอ้าเจ้าเป็นคนอยู่เชโปนบ่ซะ
โดย นางเกิดอยู่เซโปน
เอ้า โอ้อยู่พุ่นอยู่บ้านเชโปนน่ะบ้านของพ่อบ่คือของแม่
ของพ่อ
อ๋อแม่เจ้าน่ะเป็นคนอยู่บ้านนี่บ่
โดย
เออแต่กี้แต่ก่อนน่ะเจ้าอยู่เชโปนพุ่น
โดย
แล้วบัดนี้ย้ายลงมาอยู่พี่
โดย
เป็นหยังคือได้ลงมาอยู่พี่บัด
แม่หลานอยู่บ้านพี้
ฮะ
หลานมาอยู่นำแม่หลาน
เอออยู่นำแม่
โดย
อืมย้ายมาอยู่นำแม่พี่ แม่เป็นคนอยู่บ้านนี่เนาะ
โดย
พ่อน่ะเป็นคนอยู่เชโปน
โดย
โอ้เจ้าเกิดอยู่พุ่นบ่
โดย
อ้ายเจ้าเด้ซะ
อ้ายหลานเลาเกิดนำแม่
อืม อยู่นำแม่พี่
โดย
เออบัดนี้มีไผอยู่พุ่นบัด
อยู่พู้นแม่เฒ่า
อยู่
สาวนาง บ่าวลอย
โอ
บ่าวหำ
้ มีแต่ พ่อตู้แม่ตู้เนาะ นั่นแหละคาราบาว
และก็แม่เฒ่า
อ๋อแม่เฒ่าพร้อม
โดย
โอ้ โดยโดยเจ้ามาอยู่พี่ได้จักปีเลย
หลานก็ยังบ่ฮู้แหละ
ได้ล่ะ บ่ฮู้เนาะ
โดย
โอ้มานำพ่อนำแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเนาะ ก็ยังบ่ฮู้เพิ่นว่าอืม อ่าเป็นคนอยู่ทางอ่า อ่าพ่ออยู่เซโปนแม่อยู่บ้านดอนปะไดพี่พี่น้องเอ้ยน้องเห็นนี่เนาะ อ่าเพิ่นก็ได้มาอยู่นำพ่อนำแม่อยู่พี่ โดยโดยอ่ะ จังใดก็ให้น้องเพิ่นสู้ๆไปนะพี่น้องเอ้ยเรียนให้เก่งเซ็งให้ได้เด้อน้องหล่าเด้อ
โดย
โดยโดยเป็นอ่าเด็กดีของพ่อกับแม่ เนาะเชื่อฟังพ่อแม่มาแต่โรงร่ำเรียนก็
โดย
อ่าซอยเวียกแม่พ่อเนาะ อ่า
โดย
ล้างถ้วยล้างบวงอ่าซักเครื่องเสื้อผ้านี่แหละพ่อแม่อันใดสิ่งที่เฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดเนาะ
โดย
อืม โดยโดยตอนตอนเที่ยงนี่จิอ่ากินข้าวกับหยังฉบับนี่
ตอนเที่ยง
ได้หยังกินได้หยังกิน
ตอนเที่ยงหลานบ่ได้อยากข้าว
ยังบ่อยากข้าวบ่
โดย
อ๋อบัดอยากเลยซะ
บ่อยาก
แม่น
หลานก็ซื้อกิน
อ๋อซื้อแบบอ่า ซื้อซื้อหยัง ซื้อ
ซื้อข้าวเปียก
ซื้อข้าวเปียกอ๋อต้องกินข้าวเปียกเนาะ โอ้ยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
ถ้าบ่มีข้าวเปียกก็ซื้อลูก ทอดไก่
ทอดไก่ลูกชิ้นแน่เนาะ อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ยอะจังใดก็ อ่าสู้ๆคือบ่าวเว้าน่ะเนาะ
โดย
โดยโดยอ๋อ อ่ะบ่าวสิเอาหาเงินให้เมื่อซื้อขนมเด้อ
โดย
โดยโดยพี่น้องเอ้ยเห็นเพิ่นนั่งเขามอกอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นอ่านั่งท่าไผเนาะบ่า <coughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ยเอาเงินให้ทางน้องกันเนาะอ๋อ โดยโดยโดยอ่าซื้อขนมแล้วน้องดาเด้อ
โดย
โดยโดยโดยฮะจังใดก็ให้น้องสู้ๆเพิ่นน่ะพี่น้องเนาะอ่ะสบายดีเด้อน้องดาเด้อ
สบายดี
สบายดี โดยโดยโดย อ่ะก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะก็สิขอตัวจบคลิปไว้อ่าเพียงเท่านี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าอ่าได้คุยกับน้องเพิ่นก็โอ้เห็นเพิ่นมานั่งอยู่ อ่าโฮมไม้อยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยอ่ามาสัมภาษณ์น้องเพิ่น ก็อ่าเพิ่นน้องเพิ่นก็เป็นอ่า อ่าเด็กดีผู้หนึงเนาะพี่น้องเนาะฮู้อ่าในการเว้าการจาเพิ่นก็ อ่าถือว่าอ่าเป็นเด็กที่น่าฮักเนาะพี่น้องเนาะ ฮะจังใดก็ให้น้องเพิ่นอ่าสู้ๆนะพี่น้องเนาะเรียนให้เก่งเซ็งให้ได้อ่าเป็นเด็กดีของพ่อของแม่ตลอดไปเด้อว่าซั่นเนาะอ่าทางบ่าวเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าทั้งน้องเพิ่นก็แบบ อ่าบ่เขินบ่อายพี่น้องเลยเนาะอ่าเบ้าเบ้า อ่าเว้าไล่ตอบได้เนาะพี่น้องเนาะฮะจังใดก็อ่าขอบคุณขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาอ่าติดตามรับชมเนาะช่องบ่าวบุญเผยอ่าด้วยดีเสมอมาก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายหลายที่ว่าอ่าบ่กดข้ามโฆษณาบ่าวบุญเผยไปเนาะพี่น้องเนาะอ่าอย่าลืมเด้อพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวบุญเผยนี่เด้อเนาะเพื่อว่าให้ทีมอ่าบ่าวบุญเผยเนาะให้เฮ็ดคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนํกันเนาะอ่ะบ่าวบุญเผยมาฮอดนี่ก็สิขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนแล้วพี่น้องเนาะอ่ามื้อหน้ามื้อใน หรือว่ามื้อต่อไปเนาะพี่น้องเนาะไปติดตามกันใหม่สำหรับมื้อนี้บ่าวบุญเผยพร้อมทีมงานเนาะอ่าขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนแล้วว่าซั่นเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบายไปเด้อเด้อไปเด้อเด้อ